เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องToR Tiozo เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมาเพิ่มของแต่งให้เพื่อนๆดูกันอีก แต่ของแต่งนี่คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผมต้องบอกก่อนว่าดูคาติควรจะต้องมีนะ ของชิ้นเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเนี่ยลองมาดู ผมก็ได้ทำการสั่งมาแล้วนะ นี่ มันคือ เป็นครอบคลัตช์ใสครับผม ก็คือดูคาติทุกคันนะควรจะต้องมีเลยแหละ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราจะเห็นคลัตช์ข้างในหมุนเนาะ นี่ ผมก็ได้ทำการสั่งมาแล้ว แต่ทำไมมันดูไม่เหมือนดูคาไบไม่ดูเหมือนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวความเป็นไปเป็นมายังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกัน เนี่ยผมก็ได้แบบว่า ก็ใช้เป็นฝาเดิมนะ แล้วก็คือเนี่ยแหละเราใช้เป็นฝาเดิม แล้วก็สั่งไอ้เนี่ยของแบบพานิกาเล่มาไอ้ตัว ฝาครอบใสเนี่ยมาใส่ ฝาครอบใสเนี่ยมาใส่เพิ่มเป็นแล้วก็ตัดข้างในตัดพวกนี้ออก แล้วก็มาสวมเข้าไป เดี๋ยวนี้เราจะถอดฝาออกก่อนนะครับ เราก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยเลย ผมก็ได้ทำการ สั่ง น้ำมันเครื่องแล้วนะ ใช้ปิโตนัสเหมือนเดิมนะฮะ ใช้มา2รอบถ่าย2รอบก็สปอนเซอร์ไม่เข้าสักที โอ้ยท่อเป็นรอยมั้ยเนี่ย นี่แล้วก็ถอดออก นี่ ใครอยากกินกาแฟบ้าง ทิ้งไป นี่ก็เดี๋ยวเราจะถอดฝาเครื่องออกแล้ว อันนี้ก็คือ เห็นสวยๆเงี้ยไม่ใช่ของเดิมนะครับ เป็นน็อตไทเทของร้านผมเองนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นี่เห็นไหม สวยเกิน โอ้มันติดแน่นเพราะเราจะถอดไงมันติดแน่น
อะไรนะ
มันแน่นนะเนี่ยเราจะถอดแบบไหน
ตัวไหน
ใครน็อตนี่ก็มี พ่อมาช่วยด้วยนะฮะ จากไม่มีช่างเป๊กมาวันนี้
แมว
ดูนะฮะ นี่เราถอดออกมามันก็จะเป็น ข้างในแบบนี้นะ เนี่ยคือกลไกของดูคาติเขา ก็คือพอเราใส่เราจะเห็นตรงนี้หมุนมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของดูคาตินะ โอเค นี่ ใส่ไปก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็
ประกอบกระจกมันจะเต็ม
ประกอบกระจกใส่
ใช่ฝาเดิมมันไหมนี่
ไม่อะแต่รูตรงอยู่ มันต้องหมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอ ก็ใส่ ครอบกระจกไปแล้วครับผม เป็น เรียบร้อย เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู นี่เราก็ได้เติมน้ำมันเครื่องอะไรไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใส่เรียบร้อย เราลองสตาร์ทให้ดู เราก็จะเห็นเป็นหมุนๆนี้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้เปลี่ยนคลัตช์ใสไป คลิปหน้าจะทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้มีเท่านี้ขอบคุณครับ